อุ้ยแม่มาแล้วจ้าอุ้ยสภาพเหมือนคนไม่ได้ไปผ่าตัดมาเลยอ่ะเหมือนคนไปเที่ยวมาเลยแบบหน้าตาแบบสดชื่นมากเลยอ่ะ
ค่ะไปใช้จะ
ได้เสียเงินแล้วก็สดชื่นดีเนาะ
ไปช้อปปิ้งมาค่ะโอ้ยยังช้อปปิ้ง
เป็นไงบ้างจ้าไปผ่าตัดกี่วันแล้ว
เสาร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสหกวัน
เจ็บบ่
เมื่อ
ฮะตอนที่เขาเอ้าอยากหูจักว่าเขาใช้ยาสลบมันเองไดมันลาเปงเลยบ่
ครั้งแรกเกิดมาพี่ที่เจ็บ เขาก็บอก
อยากหูจักว่ามันเองได
เขาก็บอกเขาก็เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมก็คืออดข้าวอดอาหารอดน้ำทุกอย่างสิบสองชั่วโมงมันบ่ถึงเวลาเขาก็เข็นไปเอ่อเข็นเขาไปห้องห้องผ่าตัด
แต่บ่อยากเป็นดอก อืม
ก็มีแพทย์ไม่หยังแล้วก็กับเขาก็คุยน่าไม่ดีแหละเขาก็จะบอกเขาใส่อะไรลงไปในร่างกายเขาจะบอกอ่าเราจะให้ยายาทางอ่าสาย
บอ พอ แล้วว่าวินาทีรับไม่แห้งเลย
จำไม่ได้จำ
บอ มันเป็นสิรบ่
จำไม่ได้คือ
หมายถึงว่าก้อนสิรับจำได้บ่
จำได้แต่หลังจากนั้นจำไม่ได้
หูอยู่ก้อนรับเป็นไง
ก็คือคุยกับเขาเขาก็บอกใส่ยาให้แล้วนะใส่ยาตัวนี้นะรู้สึกไหมจับมือนู่นนี่นั่น
มันก็เบื่อไปเลย
บอโมโหว่าเบื่อโมโหรู้แต่ตอนที่ห้องไอซียูเขาเอาออกมาจากห้องพาแล้วห้องไอซียู
ผ่ากี่ชั่วโมงอ่ะ
ออกซิเจน
ตอนนี้
สามสามสามชั่วโมงกว่า
ตอนนี้ในคอมีเหล็กบ่
มีเหล็กสามสามชิ้นแล้วก็ตัวไอ้ลวดอีกหนึ่งชิ้นก็สี่
กี่ชิ้น อ่ะแล้วปอกคอเนี่ยเขาใส่นานเท่าไหร่เนี่ย
ใส่จนกว่า
จะกลับไปหาหมอสิ
ใช่เขาบอกให้ระวังนะถ้าคุณ
อาบน้ำเอาได้ยูมันบ่
อาบได้แต่มีแผลแผลเล็กๆเขา
แต่เสียงไม่เปลี่ยนนะ
ก็มีผลกระทบไง
เสียงแหลมขึ้นไหม
แม่ว่าว่า
โอ้ยฉันจะไปตกงานติไปทำไมฉันออกเพียงพอแพ้ผ้าตกงานแห่งในบัดนี้
สงสารนิดหน่อยนะพวกแน่
โอ้มันจะตกอุ้ยไปไม่กี่วันผอมไปแล้วเนี่ยไปผ่าตัดโอ้เขาอดเขาแม่กินโอ้ย
ก็ มันเป็นแผล
เอาผ้ามองนี่ติหรือว่าผ้าข้างหลัง
ใช่ ผ่ามันเป็นข้างหลังแต่เขาผ่าผ่านทางนี้
ไม่ต้องหันแรงไม่ต้องหันแรง
แล้ว แล้วก็จำไม่ได้ดอกฟังจากคุณหมอบอกอ่า
หยิบที่เข็มนี่
ไม่รู้เขาบอกห้ามแต่
แล้วเขาให้ออกเขาให้ออกตอนไหนเนี่ยอันเนี้ย
อาบ วันที่สามสิบไปใหม่แต่ถ้าเกิดอาบน้ำน้ำเข้าไปเราจะว่าน้ำเข้าไปให้ไปหาหมอหรือคลินิกที่ใกล้ๆเขาล้างแผลให้แต่วันที่สามสิบไปเช็คอีกรอบหนึ่ง
เดือนนี้
เดือนนี้
มันมันอะไรบ้างสามสิบ
อังคารพุธไม่แน่ใจอาทิตย์หน้า
อืมไปตรวจแผนบอ
แล้วก็ ไปตรวจว่าเป็นยังไงไอ้ตัวนี้พยายามอย่าทำอะไรอย่า
แล้วเขาจะเบิ้ง อันนี้ของกรุงเทพหรือของให้ให้ใหม่มานี่
อันใหม่
ร้านเก่าอยู่ไหน
อันนี้ร้อยแปดสิบบาท
คือถือเท
เอาก็
ปัญหาเหล็กก็ยังกว่าละแปดหมื่นผุน
ทั้งหมดเก้าหมื่นอะ
โอ้ยนี่นครนะ
ในข้อ
รักษาดีๆเด้อเหล็กเหล็กก็ซื้อกับแปดหมื่น
อยู่ อยู่กับข่อยเก้าหมื่น
เก้าหมื่น
อยู่ค่อยนานๆเดี๋ยวจะเอาบิลให้ดูนะว่าแม่นเก็บไว้ไง
เก้าหมื่นมันก็ดีแล้วมันอยู่กับเราทั้งชีวิตนะ
อยู่กับเราทั้งชีวิตถ้าเราไม่ตายจากหนีมันก่อตายหนีจาก
ส่วนมากจะตายกับมันก่อนเพราะว่าเหล็กไม่มีมันตาย
เล็กไม่มันตายเด้กะ
เอาไม่แอนภาพอ่านไปปฏิละเอียดเป็นทีวันนี้ไม่ได้ไปรับเพราะว่าอันมีซ้อมเพราะว่าเรากับมันหลายอย่างพี่น้องคุณแม่ขันขันบอกว่าคุณแม่รออีกคืนนึงคุณแม่คือสีของสีบอลอ
บอกข่อยบ่รอเพราะว่าข่อยก็จะออกมาข่อย
อืม
ไม่ใช่รอ ไม่ใช่แบบว่าคุณอยากอยู่ตรงนั้นไม่ได้นะ
ได้ยินข่าวว่าเจ็บปวดที่สุดในชีวิตทรมานที่สุด
ใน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 ชีวิตเลย ที่สุด
ตอนนี้มีอาการปวดยังบ่รู้ว่าซื่อๆแค่มีอาการแพ้ซื่อเจ็บแผลซื่อ
เรารู้ว่าแผลเรามันไม่ไอ้ที่ใส่มันเราหูว่ามันไม่ใช่ของเรา มันก็คือยังหูอยู่น่ะ รู้ว่าเราต้องระวังเพราะไง
ตอนนี้เล็กอยู่นี่แล้วอยู่นี่อยู่งอนตอหรืออยู่ข้อห้อง
มันก็อยู่นี่
ไม่ต้องหันไม่ต้องหันพูดเฉย
มันอยู่แต่เขาพาพาทางนี้แต่มันอยู่ทางอยู่โซนข้างหลังเข้าใจปะ โซนนี่
อืม
เส้นประสาทน่ะก็กระดูกข้ออะ
อ่า
เรา ครั้งแรกในชีวิตที่เจ็บที่สุดที่สุดของที่สุดว่าออกลูกเจ็บกะบ่ได้เสี้ยวหนึ่ง
แต่ว่ากับไข้เนาะบ่ได้บ่ได้แบบว่าลูกบ่ได้นำอะไรก็ยัง แบบว่าหมายถึงว่ามันมันหายเร็วแหมแบบว่า
แต่หายอย่างนี้คุณก็ต้องดูแลตัวเองนะ
ใช่หมายหมายถึงว่ามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่นอนแบบว่านอนอยู่หลายวันนะสินะ
เพราะถ้าถ้าถ้านก ห้างห้างห้ามไปใส่มาใส่คนเดียวถ้าลม
หนึ่งห้ามก้มแรงสองห้ามเงื้องห้ามหางายห้ามอะไรคือไปยังสิไปทั้งตัวใช่ไหมเขาจะไปนะ
อืม ไม่ถ้าเป็นอะไรมาเนี่ยเหมือนคุณน้ำหนึ่งใหม่เลยนะเจ็บปวดนะ
อืม
ถ้าล่มถ้าอีหยังมานี่ คุณต้องดูแลตัวเอง
ในระหว่างที่ไม่หายใช่ไหม
ใช่ ในในระหว่างที่แผลคุณยังไม่เข้าที่ มันกัดหมอนรองกระดูกสามตัวเนาะแล้วก็ตัว
หมอบริการดีป่ะ
ดีมากเขาไม่ออกชื่อโรงพยาบาล
เออ
เงือด
แต่บริการดีเราขอชื่นชมเนาะ
เราขอชื่นชมว่าบริการดีมากอ่าคือแบบดีมากทุกโรงพยาบาลแต่นี่คอยก็คอยก็บ่เคย
แต่หมอก็พูดเพราะพูดเพราะเหมือนทุกคนใช่ไหม
คอยก็บ่เคยไปรักษาโรงพยาบาลใดเนาะ
ได้ยินข่าวหมอเป็น เอฟ ซี ด้วยก็เข้ามาช่วยเหลือนั่นนี่นู่นแนะนำดีๆเป็นบอ
อืม แนะนำดีอยู่แต่ก็ไม่ให้คนเยี่ยมเพราะว่าช่วงโควิดอืมดูแลดีมากแล้วก็
โควิด อืม เดนนบอกว่ารอรอดูแม่ก่อนแล้วก็จะกลับบ้านแล้วท่านจะไป ไปถูบ้านเพราะว่าไม่มีใครถูบ้าน
ไม่ได้เพราะว่าแม่ก็ทำอะไรไม่ได้แม่เดินทางไปไหนไม่ได้ตอนนี้คือรอรอไปขอนแก่น
ไม่อินอะไรแกกลับก่อนแกคิดถึงบ้านแก
แล้วใครไปส่งอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวเขามีรถไปอยู่เขาไม่ยากหรอก
แม่ไปแม่ก็ต้องเฮ็ดอันนี้เนียนบ่
เออหายเดี๋ยวจังไป
บอกว่าต้องรักษาในวันอาทิตย์หน้าต้องไปหาหมอขอนแก่นอีกแล่นไปแล่นมาน่ะ
คุณแม่นอนที่นี่คืนนี้ก็เพราะว่านอนด้านล่างพี่น้องไม่ต้องห่วงดอก เอฟซีก็เป็นห่วง
ยายนวลยายนวลก็ไม่กลับหรอกเพราะบิ๊กจ่ายวันละแกก็อยู่หรอก
จ้างอยู่ดิ
เออจ้างอยู่บ่บ่ไปแล้วคันจ้างอยู่
จ้างเขาก็บอยู่ขันจ้างเยอะอยู่ตลอดแล้ว
เห็นจงเงินจะเห็นจงเงินอันต้องจงเงินอ่างเนี่ยเป็นมือละนี่วันนี้เท่านี้นะเราก็สดอยู่มันนี้วันที่สอง
เออได้ได้กลับซะยายยาย
เดี๋ยวเสีย เดี๋ยว เอานี่ขัดอยู่วันพุธนะ
หมอยายอยู่ใส่ยายเอารถเอารถมารับเนี่ยไปส่งแล้ว ตอนนี้ก็คือเดินได้สะดวกพี่น้องไม่ได้นั่นดอกแต่ว่ากันระวังในแค่การก้มกันยังซื้อ
คือต้องระวังถ้าถ้าถ้ามันมันดีแล้วล่ะ
ถ้ามีการหลุดหรือฉีกขาดนี่คือเออเปิดไฟเนี่ย
คือนับหนึ่งใหม่เลย
เออ
แต่คุณหมอดีมากคุณหมอจะตรวจ ดู เคสที่ผ่าก็คือต้องอยู่ ไอ ซี ยู ทุกคนอยู่แล้วรอดูอาการว่าผลเลือดไหลออกมามั่งไหม
เอฟ ซี กับว่าขอให้คุณแม่หายไปนะคะส่งมาหลายเลยประมาณนี้โพสต์ว่าคุณแม่จะกลับบ้าน
ว่าเจ็บ
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ประมาณเป็นพันคนนะ
แบบว่า เกิดมามันก็เจ็บแบบนี้แต่มันก็หายทุกคนเจ็บแต่มันก็หายหลังจากที่เราไปรักษาเด้อมุเจ้าเป็นมุเจ้าผู้ใดเป็นอาการเห็นว่าไปหาหมอเพราะเนี่ยนี่คือ
อืม เอา
อ่าเขาเอ่นว่าอย่างเอ่อ สัญญาณของการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะ หมอนรองทับกระดูกนี่หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
อืม ถ้า ประมาณว่าถ้าเกิดเป็นนานไปอาจจะมีสิทธิ์เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ใช่ไหม
ถ้าเราปล่อยแล้วไม่ดูแลมัน หนึ่งเสี้ยววินาทีนี่มันเป็นไปได้นะ
อาจจะยังไม่ได้
กับอัมพฤกษ์อะ
อืม จะเปลี่ยนถอดมันอยากเพื่อนลูกนี่
แล้วใครอยากเป็นหนูมันก็ไม่มีใครอยากเป็น
เออ ก็รีบรักษาไง นั่นยังง่วง ง่วงทั้งตัว เอฟ ซี จะด่าแล้วนะง่วงเออเวลาง่วงง่วงงั้นแหละ
เอา
มันก็สิ
ผู้ใดเอิญกูกูกูศูนย์เด้อ
บอกว่ายังก็
ผู้ใดเอิญกูยังหนักกูศูนย์เด้อกูง่วงอะไรตี
บอกว่ายังก็นะสิสิสิบ่เฮ็ดความบ่ดีแล้วอิหยังก็เจ็บแล้ว
อันใดสัวเสียให้หมดที
ผู้ใดล่ะ
บ่
แม่นกบอกว่าสิบ่เฮ็ดความชั่วแล้วเพราะมันเจ็บเกินอีก
เจ็บ เจ็บเกินที่เสียสัวอะไรเจ็บมา
ผ่าตัดตั้งสี่ชั่วโมงตี
ถือว่าเร็วเพราะว่าไม่ถึงสี่ชั่วโมง
อืม เขาเขาได้เอาได้ออกบ่ล่ะ
ที่เจ็บอ่ะแม่ไม่รู้แม่อุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นไม่รู้โรงพยาบาลเขาดีมี
กันไก่เขาออกบ่ เบ้าเรียนพี่น้อง
มีแต่แพทย์แบบ
ยังดีเลย
นั่นคือสถคือสถาน
ขอขอบคุณโรงพยาบาลด้วยนะครับ
ไม่ได้ออกชื่อโรงพยาบาลนะแต่โรงพยาบาลนะคือผลิตบุคลากรทางการแพทย์ภาคอีสานเนี่ยคือโรงพยาบาลน่ะแม่ยอมรับว่าโรงพยาบาลดีมากเลิศ
เออ เลิศ เขตขอนแก่นใครอยากไปก็ไปตามหาเอา
ใช่ ตามหาเอาในคอมเมนต์
หรือหลังไม่เอา
หลังไม่อย่ามาถามค่อย
เออ
ไม่ไม่ได้โปรโมทแต่เรารักษาจะต้อง
ไม่ได้เขียนคิ้วเหรอไม่มีไม่ได้เขียนคิ้วใช่ไหมไม่มีอารมณ์เขียน
ไม่มีอารมณ์เพราะว่า
หนาคือสดเลย
โอ้ยจะมีอารมณ์ยัง
ออกมาได้ออกมาแล้วกินเมนูอะไรเป็นอาหารแรกที่ออกมาจากโรงพยาบาลนะ
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้
กาแฟ ขนมเค้ก
อืม น้ำตากินอะไร
แม่ซื้อมาแม่นกซื้อมา
เนาะ
แม่
วุ้นอะไรไม่รู้
อย่าก้มอย่าก้มเขาไม่ให้ก้มเขาให้พูดอย่างเดียว
เอาตอนกลม
แต่ว่าฉันบาดเสียวอีกได้ไหมล่ะ
ที่
กึกรุดไปยังสิ
แม่ค้นพามาจะหูเจ้าของว่าเราต้องดูแลตัวเอง
แล้วนอนเหรอแค่นอนหงายอย่างเดียวใช่ไหม
ก็แล้วแต่คุณถนัดตัวลุกขึ้นเนี่ยมันมันใส่พลังในการเฮ้าลุกนี่มันสะเทือนเหมือนเลย
ต้องมีคนช่วยนะเนี่ย
เอาเสือกบ่
แม่ต้องคอย รัดข้อบ่
ไม่เอามัดแล้วก็ดึงขึ้นไง
คือย่อมรับว่า
ไม่เวลาลุกอย่าลุกอย่า
นอนลงกับลำบากได้บิ๊ก
เวลาลุกอย่าหลงว่าตัวเองเป็นคนปกติได้ล่ะ
ต้องมีคนมาช่วยเพื่อนนะเนี่ย
ลุกค่อยๆ
เวลาลุกก็
ลุกขึ้นขี้เงี้ยไม่ได้
ดึงขึ้นอย่างเงี้ยก็ดึงขึ้นอย่างเงี้ย
ลุกเองได้แต่ว่าค่อยๆลุก
แม่ลุกเองได้แต่ต้องค่อยคือคือบางเฮาลุกนี่เฮาลุกมันสะเทือนมันเฮาใส่แห้งลุกขึ้นมา แต่อยู่หันมีเตียงยังคอยคอยแต่แข้งคือคือจุคนอันคือดึงมาหัดย่างเหรอ
บอแมนลุกเนี่ยคือแบบว่าเอาขาลงก่อนแล้วค่อยๆลุกแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็ นั่งนิดนึงดิบอแมนลุกไปรวดถ้าลุกไปรวดก็อาจจะมีการแบบ อักเสบอย่างเงี้ย
ฟัง ถ้าอักเสบ
ทุกอย่างก็มีขั้นตอนแบบนั่งแป๊บนึงประมาณครึ่งนาทีแล้วก็
ทุกหกชั่วโมงเขาใส่ยาไอไออีหยังก็ไอ ยาฆ่าเชื้อในสายน้ำเกลือเขาจะทุกหกชั่วโมงนะ
อืม อืม
ใส่ใส่จนครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
หมอให้ยาบ่ล่ะ
พยาบาลจะเฝ้าเราตลอดเลยยาโอ้ยยากระสอบหนึ่ง
กินยา
อยากกระสอบนะ
กระสอบ กระสอบหนึ่ง
สามีกับโทมัสสุดฤทธิ์พยามีกากับโทมัสสุดฤทธิ์
บอมี่อยู่ไหน
อัพเอ้ย
แม่ไป
ระหว่างเซราบิตามินาฮารวนกินลูเออุดอิงแลนเตียน
อ่าวัน
เดี๋ยววันที่สามที่เขาไปถามหมอ
วันนี้หมอยุ่งวันพฤหัสวันที่สามสิบจะให้เป็นภาษาอังกฤษ
บ่เมียน เราจะส่งไปฟินแลนด์มาสั่นให้หมอฟินแลนด์เบิ่งมาสั่นระหว่าง
ใจแม่
เขาบอกว่าเอาใบหมอเป็นภาษาอังกฤษว่ารักษาอะไรใส่อะไรเข้าไปวิธีการรักษายังไงเพราะเผื่อมาอยู่เมืองหนาวกระดูกคุณมีปัญหาแล้วบอก
มานี่ค่ะ
คิดว่าจะได้ไปอยู่เหรอ
ใช่ไหมกับ
บ่มียา
จะมาอยู่เอามรดกเหรอ
โอ้อยู่อยู่บนบ้านนะแม่ขึ้นไปเอา เอาก็ไม่กลับไงก็ไปอยู่กับลูกไงทำไมถามทุกวันอยากกูกลับจัง
เอาเอฟ ซี เขาถามมาเนาะจะกลับไม่กลับ
อย่าวีน
วีนนะคะ
พับคอมาแล้วเนี่ย
ห้ามพูดแรงเสียงมันจะกระทบคอ
อย่าวีนค่ะ
ไม่เวลาคุณแม่พูดคุณแม่พูดแบบว่าแม่พูดหวานไม่ได้ไงต้องพูดแบบขมๆ
มา
แต่ตอนนี้ผ่าคอมาแล้วก็ห้ามผม
โอ
หยุดทุกอ้ย่างค่ะ
นะคะ
ก็จะกลายเป็นแม่ชีแบบว่า แต่ก่อนแบบอาจจะดื่มดิ้งจีนน้ำชาทุกวันนี้ก็อาจจะหยุด
บอกว่า
อาจ
ไป
จะลอยดื่มบอกว่าซื้อมาอยู่ว่าสนุก
จะหนักอาจจะหนัก
อาจจะหนักกว่าเดิมเพราะว่ามันหายอาจจะหนักกว่าเดิม
ว่าจะลอย
บอค่ะ
ประมาณสามเดือนอาจจะคงทีแบบว่า
สามถึงสี่เดือน
อืม อุ้ยตายแล้วพี่จะไปฟิเลียนแม่ถ่ายนี่เด้อไม่ได้ไม่ได้ไปน้ำระบัน
การเซิร์นค่ะเจ๊ก็ตามไปเด้อตามสบายเลยฉันก็สิ
เอาจะไปหาสั้นตู่กับโซเฟียไง
สวัสดีค่ะ ว่าพื้นใครมั่ง
เอาตี บอเมียนถ้าปีเรียกว่าเป็นเฮ็ดบาร์เฮ็ดหลายตัว
ว่าพื้นมาชาวบ้านบ้านบ้านเมือง
โอเคเอาบอกถึงแฟนคลับเนี่ยขอบคุณเพื่อนแน่มันเป็นห่วงเป็นแย่เขามากทักละรักมากมากหลายตา
จ้าขอบคุณแฟนคลับบิ๊กกับแพ้วกับนาริน้องนาริตาด้วยจ้าที่ ติดตามลูกๆแล้วก็ตามแม่ด้วยรู้ละคอมเมนต์หลายลีบิ๊กจนไม่อ่านไม่ได้หรอกเพราะอย่าง อยู่ข้างใน
อ่านบอก
อ่านไม่ได้ไม่มีแว่นสองอยู่ในโรงพยาบาลเขาไม่ใช้เขาไม่
มันอ่านไม่ออก
ภาพสื่ออะไรเขาไม่ให้
หมายถึงดูเล่นได้แต่ห้ามออก
ออกสื่อ ใช่เราถ่ายเก็บไม่ได้แต่ห้ามออกสื่อแม่ได้ลบออกหมดเลยใน YouTube อ่ะ
เป็นเรื่องปกติของโรงพยาบาลนั่นแหละ
อ่าแต่เรา
อยู่ฟิเล่แห่งหนักกว่านี้อีกแม่เอ้ย
แต่เราไม่ได้พูดอะไรเสียหายเราแค่พูดอาการอัปเดตอาการของเราขอบคุณมากค่ะที่ให้กำลังใจนะคะแบบว่าคอมเมนต์มาหลายหลังบ้านมาให้กำลังใจเดี๋ยวก็หายนะคะอีหลี แม่ว่า
กำลังใจกำลังใจก็อยากได้ค่ะเงินก็อยากได้นะฮะ
ส่วนส่วนส่วนใหญ่จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับบิ๊กแพรโรงพยาบาลกับแฟนคลับบิ๊กแพรน้องนาริตะไปยืนไปจ่ายเงินกันแล้วก็พี่คนหนึ่งที่เราอยู่โรงพยาบาลพี่พาวพาวเพชรนะไอ้แพรวเพชรแพรวเพชร
เออ กับ อืม กับกับโพสต์ลง YouTube สื่อลินว่าจะไปโรงพยาบาลซินนั่นนี่เขาก็ห่วงประเทศแล้วเนาะ
ก็ไม่เป็นไรแค่บอกเลยสินครินทร์เราไม่ทำอะไรเสียหาย
ฮะ
เขาว่าพื้นกับว่าพื้นคนได้ยินเบิดบาทเป็นเมืองแล้ว
มีอยู่เด้ บูฮูเด้เขาไม่ได้เปิดอ๋อ เอ้ากูได้ว่าฉันเปิดไม่ได้เปิดดิอืม ตัวบ่นี่ฟองไล่บ่นี่
ไม่เอามา
บ่ได้พื้นคนดอกก็ต้องย่านดอกสาวโปะ บายบายเพื่อนเนี่ยเอาปิดคลิปเนี่ย
ขอบคุณค่ะกำลังใจทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ